สวัสดีครับ ช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่บนถนนลาดพร้าวบริเวณแยกแฮปปี้แลนด์ แขวงคลองจั่น เขตบางกะปิกรุงเทพมหานครครับเลี้ยวซ้ายครับ แยกแฮปปี้แลนด์ กำลังพาทุกท่านเดินทางไปถนนศรีบูรพา แขวงคลองจั่น เขตบางกะปิกรุงเทพมหานครครับ เลี้ยวซ้ายจากถนนลาดพร้าวครับ มุ่งหน้าตรงไปครับ เดี๋ยวมาดูเส้นทางการเดินทางครับ เป็นอย่างไรเส้นนี้ขับตรงไปเรื่อยๆครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เราดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆ ขับตรงไปเรื่อยๆครับ ไปจนสุดซอยเลยครับเลี้ยวขวาจนสุดซอยเลย เลี้ยวขวาข้างหน้าครับ เป็นทางโค้งขวาเลี้ยวขวาไปครับ ขับตรงไปเรื่อยๆ ข้างหน้าทางแยกครับ เราเบี่ยงซ้ายครับ ใช้ถนนนวมินทร์ เบี่ยงซ้ายครับ เข้าสู่ถนนนวมินทร์มุ่งหน้าตรงไปครับ ตรงไปข้างหน้าแล้วชิดขวาข้างหน้าครับ ข้างหน้าเป็นสามแยกครับ ตรงไปเกษตรนวมินทร์ รามอินทราตรงไปเสรีไทยเลี้ยวขวาครับ ชิดขวาตรงไปครับ ข้างหน้าเป็นแยกสัญญาณไฟจราจร เราต้องเลี้ยวขวาข้างหน้า เลี้ยวขวาตามไปเลยครับ เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนศรีบูรพาครับ ด้านซ้ายเป็นสวนนวมินทร์ภิรมย์ครับ เราขับตรงไปครับเข้าสู่ถนนศรีบูรพา ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงถนนศรีบูรพา แขวงคลองจั่นเขตบางกะปิ กรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ